นี่นะครับผมครับบอกเลย
Watch out for my dunks.
จะเล่นโหมดไหนดีทุกคน นะผมเล่นโหมดสีสีแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่อันนี้รหัสผมนะครับ แต่ว่าผมนะมีรหัสหลายรหัสนะครับ สี่รหัสมั้งน่าจะเป็นสี่รหัส เดี๋ยวผมจบเกมเดี๋ยวผมค่อยให้ดู ฉันใช้ ตัวละครนี้นะครับผู้ชมมันน่ะ เวลาเราเลือดน้อยอ่ะมันจะเพิ่มเลือดนะครับให้เราจะเป็นสีเขียวครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไปอยู่ตรงวงครับดูกันคนดู ให้คนดูนะมันจะเป็นสีเขียวดูนะ อ๋อยังไม่ขึ้น นี่ไงทุกคนสีเขียว มันจะเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนถ้าเวลาเราเลือดน้อย ครับ นั่นแหละครับ มันจะเพิ่มเลือดให้เราเองครับ แต่ไม่เพิ่มไม่เยอะนะ มาครับวันนี้ โอ้ นะเขาของนะ ว่าต้องมีคนแน่เลย โอ้โอ้โอ้มันก็ ฟังนะฟังนะ
First blood.
เออโอ้ว้าว ล่วง
Double kill.
โอ้ยชนะแล้วว่ะทุกคน <sighs> มาดูกันนะครั้งนี้ผมจะดึงหัวนะน้อง แต่ครั้งนี้ผมต้องเอาปืนอะไรวะ นี่แล้วกัน ต้องรู้ว่ามันต้อง จะระวังตัวให้ดีครับ จะเราโยนระเบิดน้ำแข็ง ไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
First blood.
หมดตี้ครับ ก็เมื่อกี้อ่ะผมก็ไปยิงเอายิงเอายิงเอาครับ ผมจะดึงหัวให้ได้ครับ ดึงหัวก็ได้นะ แถวนี้นะดึงหัวยิงตัวก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่หมวดทดสอบนะครับมันเป็นหมวดอันนี้ครับ มาแล้วตรงนี้ นี่ข้างบนข้างบนผมเห็นแล้ว เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บตาย เฮ้ยกับแตกกับแตก ล่วง ล่วง
First blood. Double kill.
หมดเลยนะ หมดตี้เลยนะ โอ๊ย แอคเลยนะน้องๆแอคเลย แอคเลยครับ ก็โดนแบบยิงหัวมันก็ตายแล้วหรอครับ เดี๋ยวลองปืนนี้นะปืนลูกซองควง ผมฆ่าไป4 คิวแล้วน้องๆ ไม่ได้เอากลับ ดูกันเลย ไป เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปแอบอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องลองดู มีระเบิดน้ำแข็ง ไป เดินไปตรงนั้นแหละเดินไปตรงน้ำเลย มันเปิดนะครับ ไป
First blood.
เอ้าทุกคนเมื่อกี้ผมเป็นอะไรวะเฮ้ย นี่ทุกคนมันลอยหลังผมเหรอทุกคนเฮ้ย เกินทุกคน นี่ผมต้องดีดูเพื่อนผมนะครับ ให้ดูเพื่อนผมเล่นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวมันไปต้องละ เดี๋ยวมันเลย ยิงแน่
Double kill.
สวยเพื่อนชนะ ใครเป็นที่หนึ่งครับผมก็ รู้ว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งน่าจะเป็นผมนะ ดูกันเอ้าไม่ใช่ผมอ่ะเพื่อนว่ะ ผมก็ฆ่าไปสี่เพื่อนก็ฆ่าไปสี่นะครับ กล่องนี้ผมไม่เอาดีกว่า เล่นมือธรรมดา
Watch out for my dunks.
ได้ไหมนะ ขอใส่หน้ากากก่อนนะครับขอเทจะ
Watch out for my dunks.
น้ำไม่ไปแล้วเลย ไปละ แต่เขาเป็นบอทนะผมสัตว์ผมเอาหมดแล้ว โอ้ทุกคนดูแดงนะ เดี๋ยวทุกคนดู ของชุดหุ่นวะ ผมได้เจอกับบอทนะ ไป let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมต้องหาปืนก่อนนะครับเอาไว้ยิงพวก บอทนะครับ ผมเป็นบอทนะครับแต่ว่าผมนะก็ยิงหัวยิงตัว เอ้ยผมยิงหัวนะครับ ยิงตัวผมก็ตายนะ ลงไหนดีวะผมเดี๋ยวลงเลยนะ ลงเลยผมก็ลงเลยนะผมลงได้หมดแล้ว ผมว่าลงนี้ดีกว่านะครับ ผมไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นบอทนะครับมันไม่ใช่พวกไฮสายไฮไลท์สายตึงๆนะผมไม่ อันนั้นผมกลัวครับเพราะว่าผมน่ะ อันนั้นน่ะมีตึงๆนะครับข้างไหนไม่ตึง ข้างไหนแบบ เอโคโนอะไรอันนั้นประมาณน่ะผมน่ะผมตาย นะครับ แต่อันนี้แบบ นี่บอทนะมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันแบบคือนี่โง่นะเฮ้ยนั่นไงผมเจอเนี่ยมาแล้ว จากวันนี้ครับผมเจอแล้วครับจากวันนี้ อ้าวเฮ้ยจะเอาอะไรปืนวะ บอทจะไปไหน เอาแตก ตายแล้วเหรอครับไม่เดี๋ยว บอกแล้วน้องๆ คือว่าพี่จับปืนอะไรพี่ก็ มันก็ไม่อยู่นะครับ มันก็แบบไปสวรรค์แล้วน้อง คือวันนี้นะพี่ก็จะซัดหัวให้มันตายเลยนะ เคยดูน้องๆไป เลดอีโด แต่เมื่อกี้นะพี่เห็นคนอ่ะเดินไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่ไงทุกคน คนนะครับคน ไม่ใช่บัตรคนเลยนะครับเป็นคนเลยนะ เดี๋ยวผมจัดการเลยนะ ตั้มโอ้ยหัวนะ ตั้มหัวนะไม่ตายเหรอ โปนะโปนะโปนะ อ้าวลงนะลงนะทุกคน หัวแตกได้ไง ยิงหัวคมนะ อ่ะฮะมันอยู่หลังนะมันอยู่หลังใช่ไหม อ้าวแตกแล้วเหรอ พี่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับพี่ก็มองหันไปพี่ก็ ยิงหัวได้เลยนะ พี่ว่าพี่ตาพี่มีตาพิเศษนะครับน้องพี่ก็เลยเห็นนะครับ เฮ้ยทุกคนนะครับพี่ก็แบบ มีปืน M4 เหรอ ก็จะได้ วิ นี่นะไม่มีไหมอ่ะ ฟันคนตายเลย ตอนนี้ก็ได้เป็นมา3แล้วนะครับยิง3คะแนน ไป ตกใจเนื้อคน เดี๋ยวขอกินเห็ดก่อนนะครับผู้ชม ไป let's go เมื่อกี้พี่ยิงหัวนะครับทุกคนไม่ได้ดูแล้วครับนะ ยิงหัวครับ เราไปหาคนกัน พวกบอทนะครับเขาจะเดินประมาณนะบางคนก็มีบอทเอามาใครบางคนก็มีปืนนะเป็นยังไงพี่เห็นแล้วนะ หัวแตก ไหนไปไหนวะไหนไปไหนละ ผมมาให้ลูกกระสุนยิงนะ อีกเจอคนแล้วทุกคน จังหวะนี้ ดูนะดูนะ ไม่ใกล้ไปทุกคน เอามันวิ่งหนีแล้วตามเลยครับน้องๆ ไหนพี่จะเดินไปใกล้ๆนะครับ ไม่ดูไม่ดูหลบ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  อุ้ยเขาไม่ตายเฮ้ย ต้องเจอปืนสูตรนี้แปะแปะ แปะ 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 โอ้ยไม่เข้าวะ น้องพี่ก็ให้มันไป อ๋ออุ้ยเข้าหัว เราต้อง เอาให้ได้เอาให้ได้ ไอ้กระสุนจะหมดแล้วทุกคน เลยหนึ่งนัดพี่ขอหลุดซอง หลบหลบหลบอุ้ย หลบนะหลบนะ หลบนะหลบนะ เมื่อกี้ว่ายิงตัวเมื่อกี้นะ พี่ไม่ได้ดึงหัวมันดึงไม่ติดเนาะ ได้ไป5คิวแล้วน้องๆ เฮ้ยด้านหน้าเจอคนเหรอทุกคนอยู่ตรงนั้นเจอคน เนี่ยมันบอกเจอคนอุ้ย3ตัวเลย3ตัวก็มาดิ สู้พี่ไหวน้องๆ ไม่เลือกกันไปอะไรเลยแล้วน้องๆ ยังไงพี่ก็ซัดไปหมดแล้ว อีกเจ้าคนวันนั้นน่ะ เออสองทางเลยทุกคน ลุมลุมหลงลุมอ๋อ จะตายจะตาย นัดหัวปัง ปัง ไม่ตายใช่ไหมน้อง น้องดูสติพี่นะ อยู่เฉย อ๋อจะตาย ขอตัวแล้วกันจะตายแล้ว ทุกคนมัน เขายิงผมนะ โอ้ผมก็ตาย นะครับอยู่ข้างล่างกันไหม เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยกลับมา ไหนวะ ข้างหลังเข้าเหรอ เฮ้ย ผมมาหนีน้อง อุ้ยเขามาตาย เอาหลังเข้านะหลังเข้านะหลังเข้านะพี่จะตาย เอาหลังเข้านะพี่ตายเฮ้ยว้าว ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนพี่จะตาย คุ้มเกิน ทุกคนไม่จะตาย ตาย ทุกคนอุ้ย ตกตัวครับเพื่อว่าพี่จะตาย ลองดูนะ พี่จะ คุมนะ ทุกคนมันเป็นสายตึงเหรอ เฮ้ยมันยิงเอายิงเอาวะ เฮ้ยข้างหลังเข้าเหรอหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้านี่แน่เลย โอ้กับแตกกับแตกกับแตก ขอโทษน้องๆพี่ต้องเอาปืนนี้จริงๆแล้ว เอาปืนนี้มาเป็นปืนของพี่เว้ย คนนี้มันเยอะจริงๆนะน้อง อัดแม่งเลย อัดตัวอัดหัวพี่ก็เอาเลย กูจะตายแล้วคนมันเล่นมันตึงนะน้องมันตึงอยู่ น้องครับมันตึงอยู่นะครับน้องๆมันตึงอยู่ เฮ้ยมันไม่ได้รันไว้ไม่เป็นไรอะไร แต่ค่อยจะตาย พี่กับแตก โอ้มันยิงคมเกินทุกคน ยิงคมเกินทุกคนดู พี่กับตายน้องดู กับตาย โอ้ย เอ้ยไหนวะไหนวะ ทุกคนมันโปรอะไรเนี่ยมันโปรรู้หรอ ทุกคนพี่กับแตก เฮ้ย ตั้งใจเล่นทุกคนตั้งใจเล่น วุ้ยเชี่ยกับแตก เฮ้ย อุ้ยอุ้ยคมมา ใจนะ เดี๋ยวเราต้องสู้มัน โอ้ยยาเหลือกล่องเดียว คมเลยทุกคนโคตรคมมาก พี่ว่าเป็นอายุโอเค ตาย แตก โอ้ จัดการไอ้นี่สำเร็จแล้ว เกือบพี่แตกแล้วน้อง ไอ้นี่มันคมจัดเลยทุกคน ถึงไงมันก็คมแต่พี่ก็ซัดไปหลุดแล้วน้องๆ โอ้ หัวใจแวบเลยนะ โอ้ เกือบตาย พี่นึกว่าพี่ตายแล้วน้องพี่นึกว่าพี่จะไม่ได้ถ่ายคลิปไอ้น้องเลย สุดหมด แต่พี่ก็เคยเป็นยิงหัวนะ พี่ก็เลยเอาจริงเลยนะครับ พี่ก็เลยไม่ต้องวิ่งนะ พี่ก็เลยไม่ต้องวิ่งนะครับ พี่ก็เลยซัดมันเลยครับ เฮ้ย เกือบตายแล้วไง นี่ทุกคนนะครับ ตายไหมวะ คาตานะดีกว่า คาตานะ มาดิ เอา พี่ขอจริงนะ มา เฮ้ย ทุกคน พี่จะตายปะ นี่อย่าบอกนะว่าตายวง ไม่วะ เฮ้ย ทุกคน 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 เฮ้ย วงแรง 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 พี่ไม่น่าจะรอดนะ พี่ว่า พี่ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด โอเค เอาเลย เจอกันนะ บ๊ายบาย ยอมตายคุณผู้ชมครับ เพราะว่าพี่วิ่งไม่ทันนะ ทุกคนดูครับ พี่เดินไปพี่ก็ตาย เฮ้ย พี่ก็ฆ่าได้ 13 คิวก็ไม่เป็นไร เจอกันคลิปหน้า สำหรับนี้เจอกัน บ๊ายบาย